สวัสดีในช่วงยามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้ยามมื้อเช้าฝนตกรินปรอยๆ อากาศเย็นสบาย ลูกว่าแม่อยากกินข้าวจี่ใส่ไข่ แม่ก็จัดให้ตามคำขอเลยจ้า บรรยากาศแบบนี้ต้องเฮ็ดข้าวจี่ใส่ไข่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ส่ายใหม่ๆ จ้า เอามาปั้นได้เลย ผู้ใดมักปั้นแบบใดก็ปั้นไปเลยจ้า ผู้ใดมักปั้นกลมก็ปั้นกลม ผู้ใดมักปั้นรูปหัวใจก็ปั้นไปได้เลยจ้า นี่ เอาตามความพอใจของเราเลย คุณแม่ก็สิปั้นประมาณสี่ห้าก้อนก็พอเนาะ บ่ต้องปั้นหลายจ้า บ่ต้องจี่หลาย จี่น้อยๆ มันจั่งกินแบบว่าพอให้หายอยากเนาะจ้าเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหลาย มันสิเหลือเนาะ เฮ็ดจักสี่ห้าปั้นก็พอจ้า นี่เลย ก็เอามาปั้นปั้นปั้น บ่ต้องเฮ็ดหนาหลายจ้าพี่น้อง เพราะว่าคันเฮ็ดหนาหลายเนี่ย ไข่มันจะสุกยากเนาะ มันจะสุกยาก เพราะว่าไข่มันจะอมเข้าไปข้างใน มันก็จะสุกยาก เฮาเฮ็ดบางๆ จ้ะ ทำบางๆ ก็พอ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการปั้นข้าว ต่อไปก็จะเป็นการโรยรสดีนะคะ โฮย โฮยรสดีจ้า นี่ เอารสดีมาก็มาโฮย โฮย โฮย โฮยข้างนั้นข้างนี้ ให้มันแบบว่า ให้มันมีรสชาตินัวๆ แหน่ บัดยามเฮาไปชุบไข่เนาะนะคะ เฮาก็ต้องโรยรสดีไปก่อน มันจั่งสินัว นี่ โรยไปให้ครบเบิดซุอันเลยจ้า หน้าหลัง ผู้ใดมักนัวแฮงก็ใส่หลาย ผู้ใดมักนัวน้อยก็ใส่น้อยจ้า ให้มันได้รสชาติกลมกล่อมจักหน่อยก่อนเฮาสิไปชุบไข่นั่นเองจ้า นี่เลย ชุบไปเลยจ้า ชุบไปเลย นี่เป็นขั้นตอนใส่รสดีนะคะ บรรยากาศดีแบบนี้ก็ต้องกินแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มันจั่งสิเข้ากับบรรยากาศ บ่ได้กินโดนจ้า โดนๆ เทื่อมากินกะคือคิดว่าคือสิแซ่บอยู่เนาะจ้า นี่ลูกอยากก็เลยเฮ็ดให้ เสร็จแล้วเราจะไปย่างกันเลย นี่บาดเฮาก็เอาลงไฟให้แบบว่า ให้มันแบบว่า พอแบบว่า เริ่มแห้งๆ จักหน่อยเนาะ แห้งๆ จักหน่อย เฮาก็เอามาชุบไข่ได้เลย ชุบไข่ทีละข้าง ชุบไข่ทีละข้างนะคะ นี่ ชุบทีละข้างซะก่อน ถ้าเฮาชุบสองข้างมันจะแฉะเกินไปเนาะ เฮาก็ลงทีละข้างจ้า นี่เลยจ้า ชุบหมดทุกอันเลย นี่ จักหน่อยก็สิเหลืองอุ่ยหุยหอมๆ อันนี้ข้างที่สองจ้า ตอนนี้เราลงข้างที่สองแล้วนะคะ นี่ เฮ็ดกินเองก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ก็บ่ได้สวยหรูอิหยังเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาเด้อจ้าเด้อ บ่ได้แบบว่าเฮ็ดสวยหรู บ่ได้ ก็อย่าดราม่าเด้อว่าอันนั้นอันนี้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แบบบ้านๆ เฮาก็จั่งซี้ล่ะจ้า แต่สมัยแต่กี้แฮงปั้นใส่ไม้แหม สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เอาไม้มาแล้วก็ปั้นกลมๆ แหม ปั้นกลมๆ ใส่ปลายไม้เนาะ แล้วก็เอาเกลือโรย เอาเกลือลูบ บาดนี้ก็ไปจี่ แต่กี้บ่ได้ใส่ไข่เด้อจ้าพี่น้อง จี่ใส่เกลือซื่อๆ ก็ยังแซ่บเลยจ้าพี่น้อง นี่เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ อุ้ย เหลืองอุ่ยหุย ชุบไข่สองรอบสองชั้นเลย นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ หอมหอมหอมห่วยๆ ออกนอกจอเลยจ้ะพี่น้อง ข้างในก็จะฉ่ำๆ แบบนี้เลยจ้า